โดไอ้นี่นะ ขยะมันก็หล่อๆนะลูกเปิดประตูให้หน่อยสิลูก เปิดประตู โดมา เร็ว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 ลูก มาดู ไปไหน มาพ่อ โด สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมค่ะ มื้อนี้ก็มานั่งคุยกันยามมื้อแลงคือเก่าค่ะ ข้างนอกฝนกำลังตกค่ะ ฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบ ยายเจิมปิดประตูหมดเลยค่ะ เห็นบ่ ยังเหลียวเห็นในแวบๆอยู่หน้าต่างข้างนอกพุ่นล่ะค่ะ ฟ้าแลบแม่ อันก็ที่แรกก็ตกลิ้นอยู่ดอกค่ะตกอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ อันบ้านยายเจิมบ่ตกจักเที่ยนั่นแหม มื้อนี้ก็เลยอั่นคิดว่าตกอยู่ดอกที่แล้วยายเจิมไอ้เว้ากับทุกคนก่อน ค่อยจะไปเปิดอั่น ประตูเบิ่ง ว่าตกแรงบ่ค่ะ ชาโดก็ย้านอยู่เห็นฟ้าร้องฟ้าแลบก็แล่นเข้าไปนอนนำพี่สาวยายเจิมพู้นล่ะค่ะ ทุกคน พระเอกเฮ็ดหยังพระเอกก็อยู่นี่ล่ะค่ะ เห็นหน้าจักหน่อยนะเอ้า เพิ่นสิบ่ได้เห็นหน้าจักหน่อยเพิ่นอยู่นี่ล่ะเอ้า พระเอก แม่เพิ่นถามว่าลูกชายเพิ่นไปไส ชายเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ เพิ่นเห็นบ่ฟ้าแลบทุกคน อืมฟ้าแลบเจิมอยู่ในห้อง ทั้งทั้งพุ่นนั่นไอ้ ห้องครัวทั้งพุ่นยังบ่แล้วหรอกค่ะถ้าเปิดมีหน้าต่างอยู่ทั้งพุ่นนี่มันก็เลยเห็นฟ้าแลบค่ะทุกคน เอ้าว่าฮอดใดแล้วฟ้าฮอดฟ้าแลบ ยายเจิมก็ปงลงเปลงเนาะค่ะทุกคน แต่ก็อยากเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งซุมื้อน่ะนะค่ะ มื้อนี้ก็ไปทิ้งขยะพระเอกก็ลักถ่ายให้ถ่ายยายเจิมซั่นเด้ค่ะทุกคน ยายเจิมไปทิ้งขยะใส่อันรถนั่นไปมันบ่หนักดอกเด้อค่ะ ว่ายายเจิมคือแข็งแรงแท้หนักบ่บ่หนักค่ะ เป็นถุงขยะเบาๆยายเจิมก็ใส่รถไป นั่นล่ะค่ะพระเอกก็เลยจับโทรศัพท์มาฉันถ่ายคลิปให้เธอว่าซั่นว่าเอ้าคือสิอั่นถ่ายคลิปทั้งเที่ยเนาะพระเอกซั่นดอกอืม ยายเจิมย้อมผมมาเลยค่ะทุกคนสีนี่เห็นบ่อืม สีน้ำตาล สีน้ำตาลคาคามาคาไม เนี่ยยายเจิมไปซื้อไปนำอยู่ดอกค่ะ ยายเจิมมักสีผีสีนี่ค่ะทุกคนยายเจิมไม่ไม่ชอบสีดำอะไรอย่างเงี้ย สีดำมันคือหลอกๆซั่นเด้อันนี้มันเป็นสีน้ำตาลมันสีงามอยู่ค่ะ เอาทุกคนเอา เอาไอ้ ฟ้าแลบตัวนี้ <laughs> ทุกคนเพิ่นแต่ว่ายายเจิมฟ้าแลบจะถ่ายคลิปเฮ็ดหยังหยังบ่เป็นหยังหรอกเด้อค่ะอยู่ข้างนอกอยู่ทางนอกตั้งแต่ต่างพู้นอันนี้ยายเจิมปิดประตูแล้วบ่เป็นหยังดอกค่ะ อืมเห็นบ่ยัง ทุกคนสิว่าอีกซั่นจั่งซี้อีกเนาะ เราไปเปิดปิดก่อนนะมันสิบ่แล้วซั่นเด้ค่ะ สิบ่แล้วไปปิดก่อนค่ะทุกคน ปิดประตูแล้วค่ะทุกคน เพิ่นที่ว่ายายเจิมปิดไอ้ปิดประตูติดผ้าม่านแล้ว บ่ได้เห็นฟ้าแลบแล้วแม่นบ่ค่ะ เดี๋ยวไอ้ถ่ายคลิปแล้วแล้วก็สิเปิดคือเก่าค่ะทุกคนว่าทุกคนก็สิว่ายายเจิมฟ้าแลบเป็นตาย้านว่าสิว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ผมอยู่อาญาแท้ล่ะ ใกล้มื้อใกล้เว็นแล้วเด้อค่ะ ใกล้จะได้กลับไปบ้านป่าชนบทสวีเดนแล้ว ช่วงนี้ก็ จะเป็นคลิปอันบ้านๆนี่ล่ะมื้อนี้ยังบ่ได้ไปถ่ายบักม่วงเขียวเสวยให้ทุกคนเบิ่งเลย กำลังกินแซ่บค่ะทุกคน อันมื้ออื่นก็จะบ่มีเวลาว่างอีกคือเก่าสิไปแต่เช้า สิไปไสสิไปโคราชทำพาสปอร์ตไทยบ่มีพาสปอร์ตไทยหลายปีแล้วค่ะทุกคนเบิดอายุบ่ได้ถ่ายจักเที่ยหกปีแล้วแหมมีพาสปอร์ตไทยหั่นแหมเข้ามาตั้งแต่ใช้พาสปอร์ตสวีเดน มื้ออื่นสิไปเฮ็ดพาสปอร์ตไทยอยู่ค่ะ มันกลับมามาจะได้บ่ได้ยุ่งยาก อันนั้นอันนี้ถ้าใช้พาสปอร์ตไทยเข้ามาน่ะ จะได้ไม่ยุ่งยากนะคะ เพราะว่า พาสปอร์ตไทยเราเป็นคนไทยเราก็ไม่ต้องไปทำวีซ่าไม่ต้องไปทำอะไร สันเดค่ะทุกคน อันนี้ยายเจอมาถ้าใส่พาสปอร์ตสวีเดนจะต้องไป เฮ็ดวีซ่าต้องไปขอ อยู่จั่งซั้นจั่งซี้อีกเขาเป็นคนไทยแท้ก็เลยสิเฮ็ดพาสปอร์ตมันง่ายดีมาอยู่โดนจะบ่ต้องได้เสียนั่นเสียนี่ค่ะทุกคน นั่นล่ะ จะได้มาเขามาปีหน้าจะได้เอาพาสปอร์ตไทยเข้ามาแต่พระเอกเพิ่นก็บ่ค่อยปลื้มปานใดดอกค่ะพระเอกนั่นน่ะเป็นหยังบ่ปลื้มเพราะว่าไอ้ยายเจิ้มมีประกันใช่ไหมคะทุกคน เสียไอ้เสียประกันมาแบบว่า ถ้าเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างน่ะประกันจะเราเราซื้อประกันใน ประกันนั้นถ้ามาหกสิบมื้อประกันก็จะประไกประกันใหญ่คุ้มครองหกสิบมื้อหลังจากหกสิบมื้อไปแล้วประมาณหกสิบมื้อเว้ยบอกผิดสี่สิบห้าวัน ไอ้ ประกันคุ้มครองให้สี่สิบห้าวันประกันของอันพระเอกนั่นล่ะแต่ยายเจิมเป็นภรรยาก็คุ้มครองนำกันได้สี่สิบห้าวันหลังจากสี่สิบห้าวันไปแล้ว ก็จะต้องเสียเงินเพิ่มอีกค่ะ แต่ถ้าเป็นอิหยังมี มีทุกอย่างแหม เกิดอะไรอะไรเขาจะช่วยหมดอิหยังจั่งซี้ ทุกอย่างยายเจิมก็ บ่สามารถที่สิเว้าไปใน YouTube ได้เนาะค่ะทุกคน เดี๋ยวเว้าไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้า เอฟ ซี เขียนมาถามอันนู้นอันนี้เดี๋ยวก็จะไป ไปอิหยังก็ ไปอธิบายอีก เดี๋ยวพระเอกเพิ่นเข้าไปอ่านในนั่นเพิ่นแปลเป็นภาษาสวีเดนเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นก็สิว่าเอาคุณไปเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้นะคะทุกคน พระเอกเพิ่นคล้ายกับว่าสิเป็นคนใน เอ่ออะไรนะ รอบคอบอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องอะไรที่ไม่สมควรพูดก็ห้ามไปพูดใน YouTube พระเอกจะบอกจั่งซี้ค่ะทุกคน อันนี้เจิมก็เฮ็ดคลิปก็ไปเฮ็ดคลิปของเจ้าของจั่งซี้แม่นบ่ทุกคนเฮ็ดคลิปบ้านๆคือเก่าแบบนี้น่ะมานั่งเว้าไปบางคนเพิ่นก็บ่อยากฟังเพิ่นก็กดเลื่อนหนีอะเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้เจิมแหน่เด้อใกล้จะได้ไปไปบ้านป่าชนบทสวีเดนแล้วเด้ ดอกไม้งามงามซั่นว่า ให้เบิ่งไอ้ไอ้คลิปเพิ่นนั่น ทั้งในน้องทั้งสวีเดนก็ส่งมาให้อยู่ดอกค่ะ ส่งมาให้เบิ่งนั่นแหมดอกไม้อย่างงามเลยค่ะทุกคนแสดงว่าดอกไม้ของยายเจิมหม้องหน้าบ้าน งามแล้วล่ะค่ะ คือสิแม่นออกไอ้มันเป็นออกโพสต์เนาะมันสิเป็นโพสต์อิหยังก็คือว่าเป็นหน้าเมษาเนี่ยเขาจะไอ้ ใบไม้ ผลิแล้วเขาก็จะมีไอ้ ดอกไม้ขึ้นมาคือสิแม่นเต็มและเขียวงามอะยายเจิมไปนะคะทุกคน นั่นน่ะยายเจิมก็จะได้ไปอยู่บ้านป่าชนบทสวีเดนนะคะ เว้าดูแต่บ้านป่าชนบทสวีเดนนี่ก็สิได้ไปเนาะค่ะคิดฮอดอยู่เดะเพราะเงียบสงบดีร่มรื่นยายจ้อมชอบมากเลยค่ะเราจะได้มีสมาธิ นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน อยู่นี่ก็มีความสุขแต่ว่า บางครั้งมันก็เราไม่มีสมาธิเพราะว่า เสียงมันดังคนก็เยอะมัน มันวุ่นวี่วุ่นวายเว้าง่ายๆซื่อจั่งซี้ล่ะค่ะอย่าดราม่าเด้อเพราะว่าวุ่นวายอีหลีอยู่เมืองไทยนะวุ่นวายจริงๆแต่เราก็เป็นอยู่ส่วนตัวของเรานี่แหละแต่มันก็ มันบ่มีเขารั้วมันก็แนมเห็นวุ่นวันวุ่นวันคนเว้ากันคนเว้าหยังซี้ก็ได้ยินเบิดจั่งซี้นะคะทุกคนนี่ยายเจิมก็ปิดประตูเว้าถ้าบ่ปิดประตูเว้าใส่ ฝ้าแล้วเสียงมันก้องแหมหมู่ยายเจิมว่าบ้านทางข้างหมู่ยายเจิมว่า ไอ้เวลาโตเว้าน่ะเราเราก็ได้ยินเดะโตมันเถียงกระท้อนว่าซั้นว่าหมู่ยายเจิมว่าจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน เอาแค่นี้ล่ะ ไอ้ขอบคุณหลายๆที่มาฟังยายเจิมคนบ้านๆเด้อค่ะเว้าไปตามสไตล์ยายเจิมเว้าไปทุกเรื่องทุกราวมีหยังคิดอิหยังก็เว้าออกไปนะคะ เพราะว่าทำคลิปแล้วก็มีแค่นี้คลิปแค่นี้นะคะ <laughs> คลิปชีวิตของเจ้าของเว้าไปจั่งซี้นะคะมื้ออื่นก็จะไปโคราชนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะถ่ายเซ็นทรัลใหญ่ๆหม้องไปเฮ็ดพาสปอร์ตเด้อค่ะ โคราชน่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานแล้วแม่นบ่ค่ะทำงานนะคะทำงานแล้วก็ได้มีเงินถ้าไม่มีถ้าไม่ทำงานเราก็ไม่มีกระตังไม่มีเงินนะคะ ยายเจิมไว้ทำงานก็บ่ ก็มีเงินอยู่ค่ะเพราะว่ายายเจิมก็ ไอ้ก็ยังว่าล่ะยายเจิมเป็นคนรวยต้องมีเงินไม่ไม่ต้องบอกว่าไม่มีเงินไม่มีว่าต้องว่ามีค่ะทุกคนเอาเว้าหลายแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจิมคือเก่าขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Header header.